สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ชื่นจะมาแกง แต่ส่วนมากก็จะแกงใส่ไก่กันใช่ไหมคะ แต่พี่ชื่นจะแกงใส่หมูค่ะ จะเป็นแกงไอ้พวกนี้นะคะ แกงวุ้นเส้นค่ะ แกงวุ้นเส้นใส่ เอ้ยแกงหมู <laughs> แกงหมูใส่วุ้นเส้นขอโทษค่ะ นี่นะคะ แกงหมูใส่วุ้นเส้นค่ะ เป็นแกงเผ็ดเรานี่แหละค่ะ เป็นแกงเผ็ด ใช้พริกแกงเผ็ดทั่วไปนี่แหละค่ะ และอันนี้จะเป็นหมูที่พี่ชื่นเคยที่ว่าหมักไว้นะคะ เนี่ยพี่ชื่นจะแบ่งไว้หน่อยนึงค่ะเนี่ยก็จะเป็นหมูหมักใช่ไหมคะ แกงหมูใส่วุ้นเส้น ใส่ชะอม ใส่กะเพรา และสำหรับนี่ก็จะมีที่ต้องไอใส่ก็คือก็จะมีวุ้นเส้นใช่ไหมคะพริกหวานพริกหวานแดงใช่ไหมคะพี่ชื่นกินแล้วพี่ชื่นชอบก็เลย แบบว่ามันออกหวานนะแล้วเขาไม่เผ็ดใช่ไหมคะแล้วก็พี่ชื่นจะใส่ไอ้นี้ลงไปด้วยนะคะ ขอโทษนะคะ ใส่ไข่ พี่ชื่นอยากกินจะเหมือนเราแกงวุ้นเส้นใส่ไข่ด้วยนะคะ แต่ไข่เนี่ยพี่ชื่นเนี่ย5 ฟองนะคะ ที่พี่ชื่นทอดแต่พี่ชื่นแค่คนให้ไข่แดงมันแตกเฉยๆนะคะพี่ชื่นไม่ได้ตีจนพองนี่ค่ะจะใส่ไข่ลงไปด้วย แต่จะใส่ตอนที่เขาจบแล้วนะคะ แล้วก็จะมีใบผักนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะมีใบผักเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ชื่นตีก่อนทองดีมานี่แล้วทองดีมาหายายนี่น้องหมาเขาไอ้นั่นกัน <laughs> แกล้งไปขู่กันหน่อยค่ะแล้วพี่ชื่นจะใส่ไอ้นี้ลงไปหน่อยนะคะ ขอโทษนะ <laughs> ขาดระยะ พี่ชื่นจะใส่ไอ้วิปครีมลงไปหน่อยวิปครีมนี่คือใครไม่ใส่ก็ได้นะคะพี่ชื่นจะใส่นิดเดียวเพื่อให้น้ำแกงเขาขาวขึ้นเฉยๆคือไม่ได้เกี่ยวอะไร ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ของพี่ชื่นมันมีอยู่พี่ชื่นก็จะใช้ให้หมดไปค่ะเดี๋ยวพี่ชื่นก่อนอนุญาตนะคะนี่ไอ้น้ำแกงนี้พี่ชื่นเคี่ยวไว้แล้วนะคะ แต่ว่าไอ้เครื่องแกงอันเนี้ยมันจะไม่มีน้ำมากนะคะ เพราะว่าพี่ชื่นใส่ไอ้อะไรนะใส่วุ้นเส้นใช่ไหมคะนี่ค่ะชื่นก็จะใส่ไปแบบว่า คือให้ ให้เหมือนน้ำขลุกขลิกอะ แล้วก็แกงตัวนี้จะไม่เผ็ดนะคะ ที่แดงนี่คือมันจะเป็น พี่ชื่นผัดเอาน้ำมันใส่ลงไปนิดหนึ่งผัดพริกแกง แต่พี่ชื่นจะไม่ใช้น้ำมันมากนะคะ เพราะว่าพี่ชื่นเจียวไข่เนี่ยมันเหมือนมันจะอมน้ำมันหน่อยหนึ่งพี่ชื่นก็เลย ใส่น้ำมันไปนิดเดียวผัดพริกแกงค่ะ แต่นี่พริกแกงเขาก็ผ่านการเดือดไปครั้งนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ชื่นจะขออนุญาตใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ แป๊บนึง พี่ชื่นจะใส่น้ำตาลลงไปเลยเนาะ ไอ้น้ำแกงนี่พี่ชื่นจะไม่ปรุงอะไรแล้วนะคะ เพราะว่า พริกแกงมันก็เค็มอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ไข่ที่พี่ชื่นเจียวไว้นี่คือไข่นี่ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าคือพี่ชื่นอยากกินให้มันแปลกประหลาดไปนึกออกไหม คือเราอยากกินอะไรเราก็ใส่ไปแต่มันจะเป็นรสชาติแกงป่านะคะ แล้ว ก็จะหอมไอ้ตัวนั้นไปหน่อยนึงขอโทษนะคะพี่ชื่นเทเลย จะหอมอะไรนะหอมชะอม แต่ชะอมพี่ชื่นไม่ได้ใช้มากนะคะ พี่ชื่นก็กลัวว่ามันจะกินแรงไปด้วยพี่ชื่นก็เลยใส่ชะอมลงไปหน่อยนึง นี่ค่ะหมู พี่ชื่นก็จะใส่ชะอมลงไปหน่อยนึง เพื่อให้เขามีรสชาติคือแบบว่า ชวนกินขึ้นนะคะ แล้วพี่ชื่นจะใส่พริกหวานลงไปเลยนะคะ เพราะคือเราต้องการให้เขาพริกหวานให้เราต้องการให้เขาแบบให้ต้องการให้เขาเละนิดนึงนะคะ โอ้สงสัยพี่ชื่นต้องเอาไอ้อะไรนะ เอาถ้วยใส่อีกแล้วเนี่ยเนาะ เดี๋ยวพี่ชื่นจะขอปิดแป๊บนึงนะคะ ปิดฝาแป๊บนึง สำหรับวิปครีมตัวนี้นะถ้าใครไม่ใช้ก็ได้นะคะ แต่พี่ชื่นมีอยู่นะเสียดายว่ามันจะหมดอยู่แล้วก็จะใช้ให้หมด พี่ชื่นก็อาจจะคือเราเอาใส่ในแกงใส่ในอาหารคาวอาหารหวานได้ทั้งนั้นนะคะ อันนี้พี่ชื่นเอามาใส่ไว้เวลาสมมุติว่าเรา พี่ชื่นอยากจะกินไอ้อะไรที่แบบมัน อะไรอะให้มันหอมหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้ใส่มากนะคะ ใส่พอที่ว่าให้มัน มีสีสันลงไปนิดนะ หอมละ หอมละนี่ค่ะ อันนี้พี่ชื่นตัดน้ำตาลลงไปแล้วนะคะ แล้วก็พี่ชื่นก็ยังไม่ได้ใส่เกลืออะไรเลยนะคะ แต่พี่ชื่นว่าพี่ชื่นจะไม่ใส่นะ เพราะว่า ไข่นี่พี่ชื่นก็ตอนที่ เจียวไข่พี่ชื่นใส่ไอ้นั้นไปหน่อยละ ใส่ไอ้อะไรนะ ใส่ซีอิ๊วขาว พี่ชื่นจะใส่ไอ้นี้ลงไปเลยนะคะโทษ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  นะคะจะทำให้ น้ำแกงมัน ขาวขึ้นนะคะ โทษนะคะพี่ชื่นขออนุญาตเนาะ สักหน่อยนะ น้ำแกงเขาก็จะ ขาวขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีไอ้ วิปครีมก็ไม่ต้องนั่นเลยนะคะ แล้วก็ พี่ชื่นขออนุญาตแอบชิมนิดนึงเถอะ มันหอม เผ็ดนิดๆขออนุญาตเติมน้ำตาลหน่อย เผ็ดนิดๆนะคะไม่เผ็ดมาก เพราะพี่ชื่นแบบว่า <coughs> พี่ชื่นก็พูดง่ายพี่ชื่นก็สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพี่ชื่นอยากจะกินเลยอยากกินวุ้นเส้น ในใจนะพอพี่ชื่นเติมไอ้ วิปครีมลงไปใช่ไหมคะน้ำแกงเขาก็จะขาวขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ ก็จะน่ากินขึ้นเดี๋ยวนี่ค่ะ นี่พี่ชื่นจะใส่ผักนี้ลงไปเลยนะคะ ผักนี่คือจะเป็นใบผักธรรมดาเรานี้แล้วก็พี่ชื่นใส่ชะอมไปประมาณพี่ชื่น ชะอมพี่ชื่นก็จะเก็บจากสวนของพี่ชื่นเองก็ประมาณสัก10 ยอดได้นะคะ คือให้มันมีกลิ่นชะอมอ่อนๆแต่ก็ไม่ได้ให้มันมีกลิ่นรุนแรงมาก แต่สำหรับเนื้อสัตว์เพื่อนๆจะใส่อะไรก็ได้นะคะก็ตามสบายเลยค่ะเพราะว่า อันนี้เราก็เอาแต่ว่า ความที่ว่าเราอยากกิน อะไรแปลกๆดีเนาะ อย่าไม่รู้บ้านเพื่อนเป็นยังไงนะคะบ้านพี่ชื่นฝนตกครึ้ม อย่างกับฟ้าอยู่บนถนนนะครึ้มมากเลยนี่ค่ะ หอมอะหอมชะอมอ่อนๆหอมใบกะเพรา โอ้ย หอม หอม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 แล้ว นี่พอเขา เข้า เครื่องเข้าอะไรดีแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่ชื่นจะขออนุญาต ตรวจน้ำปลาไปหน่อยพี่ชื่นขออนุญาตตัดซีอิ๊วขาวไปนิดนึง เพราะว่ามันจะมีวุ้นเส้นด้วยใช่ไหมคะแต่เจ้าเพื่อนอย่าลืมนะคะถ้าเค็มแล้วจะจบเลย คือแบบไม่ถ้าไม่เค็มเรายังนั่นได้นะคะนี่ แล้วต่อไปพี่ชื่นจะใส่นี่ไปเลยค่ะใส่วุ้นเส้นวุ้นเส้นนี่พี่ชื่นโทษนะคะ พี่ชื่นเอาไปลวกก่อนนะคะลวกน้ำเดือดเราเนี่ยค่ะ แล้วพี่ชื่นก็จะ เดี๋ยวพี่ชื่นใส่ไปแล้วพี่ชื่นก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ไม่ต้องเคี่ยวนะคะ เพราะว่าอันนี้พี่ชื่นจะ แบบว่า จะเอาเขาไปลวกแล้วนะคะ เอาไปลวกแล้ว คือเพื่อว่าป้องกันว่า เราจะไม่เคี่ยวเขาไม่ให้เขาอืดขึ้นมามากใช่ไหมคะ แล้วพี่ชื่นนี่ ต่อไปนี่เลยค่ะ โอ้ยโทษโทษ นี่เลยค่ะ พี่ชื่นจะใส่ตัวนี้ไปเลยนะคะ ไข่ค่ะนี่ค่ะแต่ไข่นี่มันจะอมน้ำมันหน่อยนะคะพี่ชื่น ไม่ได้ปล่อยไฟแรงนะคะ ไข่นี่พี่ชื่นไม่ได้ตีจนเขาพองนะคะ จนเขาเข้ากันนะพี่ชื่นเอาแบบเอาช้อน ให้เขา คือให้เขาแบบให้เขาไข่แดงแตกเฉยๆพี่ชื่นจะแบบอยากจะกินแบบนี้เลยค่ะเราก็ อยากจะกินอะไรดีเนาะที่แบบว่ามัน ไข่นี่มันก็จะถูกน้ำแกงนิดๆใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ชื่นขออนุญาตเปลี่ยนชามกระทันหันอีกแล้ว เอ๊ะมันจะหมดไหมเนี่ยชามเนี้ย จะหมดไหมเนาะชามนี้ หมดสินะหมดสินะ ต้องหมด เปลี่ยนชามกระทันหันอีกแล้วครับ ต้องหมดเนาะหมดแน่ นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ชื่นให้ดูนะคะนี่ น่ากินนะเนี่ย น่ากินเนาะเนี่ย มันจะเผ็ดเผ็ดนิดๆเองนะคะ แค่เผ็ดเผ็ดที่ปลายลิ้นนิดเดียวเองนะคะ ไม่เผ็ดมากเลยนะคะ แล้วพี่ชื่นก็แบบ เราจะกินยังไงดี แต่บางคนเขาก็ผัดนะคะ ผัดวุ้นเส้นใส่ชะอม แต่เขาพูดว่าเป็นผัดนะคะ แล้วก็ใส่กุ้ง นี่ค่ะพี่ชื่นขออนุญาตเทเลยนะคะนี่ค่ะ โอ้ชามอันนี้พอดีกันเนาะ เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลยนี่ค่ะแล้วก็ เราก็จะ เลือกกินได้แบบ แล้วแต่ว่าใครจะ มาแนวไหนใช่ไหมคะ ใครจะกินแนวไหนอะไรได้หมด นี่ค่ะ อย่างเด็กๆก็เอ๊ะนี่เราก็เอ๊ะทำไมไข่แกงได้หรออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะอธิบายก็ลองกินดูลองกินดูแล้วจะได้ รู้ว่า เอ๊ะอร่อยนะทำแบบนี้ให้กินก็อร่อยนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแบบ แต่พี่ชื่นก็ไม่เคยทำนะคะ ที่ว่าแต่แกงวุ้นเส้นนะแกงเคยแกงอยู่แล้ว แต่ว่าใส่ไข่ลงไปด้วยนี่พี่ชื่นก็ไม่เคยนะคะพี่ชื่นก็เพิ่งจะเคยเป็นครั้งแรก แต่ว่าแกงไข่เฉยๆนะพี่ชื่นเคยนะคะ แกงไข่ แกงเขียวหวานไข่ แต่อันนั้นมันก็จะเป็นไข่อันนั้นอีกอะไข่ต้ม ไข่ต้ม เอาไข่ต้มเอาไข่มาต้มแล้วก็แกงเขียวหวานใช่ไหมคะเออพี่ชื่นก็เคย แต่ว่าไข่ เอาไข่ไปทอดแล้วก็เอามาใส่อย่างนี้พี่ชื่นไม่เคยนะคะ เดี๋ยวขอพี่ชื่นขออนุญาต เช็ดจานนิดนึงนะคะ เช็ดนิดนึง แต่มันก็จะพอดีของมันนะคะ ลองทำดูนะคะพริกแกงเผ็ดเราธรรมดานี่แต่ว่าต้องผัดพริกแกงให้หอมนะคะ พริกแกงเผ็ดเราธรรมดาเลยไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า พี่ชื่นขออนุญาตใช้มือนะไม่ได้มีอะไรที่ว่ายุ่งยากอะไรแต่ว่าต้องคือหลักๆต้องผัดพริกแกงให้หอม นึกออกไหม ถ้าพริกแกงผัดพริกแกงไม่หอมนี่มัน จะจบเลยนะมันจะขาดมันจะเหม็นแบบมันจะเหม็นเครื่องเทศเหม็นอะไรอย่างนี้นะคะแบบ พริกแกงนี่สำคัญมากเลยต้องผัดให้หอมแต่อันนี้พี่ชื่นตัดน้ำตาลนะคะพี่ชื่นจะเป็นคนที่ว่าจะใช้ผงนัวพี่ชื่นก็ใช้แต่ว่าพี่ชื่นจะใช้ตอนที่ว่ามันต้องใช้จริงๆนึกออกไหม <laughs> แต่พี่ชื่นก็จะไม่ใช้ผงนัวพร่ำเพรื่อนะคะเพราะว่า เราอยากได้รสชาติที่แบบดั้งเดิมของเขาใช่ไหมคือเราก็จะรู้เลยว่าเอ๊ะมัน สมัยก่อนเราก็กินแบบนี้เนาะเราก็ไม่ได้มีผงนัวผงอะไรใช่ไหม นี่ค่ะ พรุ่งนี้วันหยุดเนาะไปแอบดูบ้านพี่ชื่นที่แกทำอะไรกินเนาะ พี่ชื่นทำไมพี่ชื่นเข้าใจทำอย่างนี้นะเนี่ยเดี๋ยวหนูทำกินบ้างเนาะแล้วถ้าใครที่นิยมข้าวเหนียวนะคะ จ้ำได้เลยค่ะเอาข้าวเหนียวจ้ำได้เลยรับรองอร่อยแล้วเขาจะไม่เผ็ดมากพี่ชื่นชิมดูแล้วเผ็ดนิดๆและจะหอมกลิ่นชะอมแล้วอย่างไข่เนี่ยนะไข่นี่ก็เราก็กินได้เลยนะคะเนี่ย ไข่นี่น่ากินมากเลยนะเนี่ย พี่ชื่นหอมเลยเนี่ย สำหรับใครจะตีเป็นไข่ฟูก็ได้นะแต่พี่ชื่นไม่ได้ใช้ตีเลยนะพี่ชื่นเอาแค่เอาช้อนทำให้ไข่แดงแตกเฉยๆแล้วก็ของอันนี้5 ฟองนะคะพี่ชื่นใช้5 ฟองนี่ค่ะน่ากินเนาะ พี่ชื่นฝากไว้ด้วยนะคะอีกหนึ่งเมนูก็เอ๊ะไปดูบ้านพี่ชื่นสิพี่ชื่นจ๋าพี่ชื่นทำอะไรกิน ทานกับข้าวเหนียวก็ได้ทานกับข้าวเจ้าก็ได้ข้าวสวยเรานี่นะคะแล้วก็ อาจจะมีปลาเค็มแก้มนิดหน่อยหรือว่าเป็นกุนเชียง เอาเดี๋ยวพี่ชื่นกลืนน้ำลาย <laughs> เจอกันค่ะขอบคุณมากค่ะฝากกดไลค์พี่ชื่นด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะทานกันให้อร่อยเลยเนาะขอบคุณค่ะ